สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของระบบจัดการรายงานนะคะ ระบบจัดการรายงานคืออะไรนะคะ เรามาดูความหมาย ระบบจัดการรายงานก็คือเป็นระบบสารสนเทศที่ถูกพัฒนาขึ้นนะคะ เพื่อรวบรวมการประมวลผลข้อมูลสำหรับการจัดทำรายงานเสนอต่อใครคะ ต่อผู้บริหาร เพื่อผู้บริหารเนี่ยนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผน การตรวจสอบ หรือนำข้อมูลไปวางแผนในการตัดสินใจนะคะ หรือควบคุมในการดำเนินงานในแต่ละฝ่ายของการจัดการนั่นเองนะคะ คุณสมบัติของระบบจัดการรายงานนะคะ จะประกอบไปด้วย 1 ก็คือสนับสนุนการตัดสินใจนะคะ แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาให้ผู้บริหารเปรียบเทียบและตัดสินใจได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของการออกรายงานนะคะในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น รูปแบบของตารางที่กำหนดได้นะคะ หรือการผลิตรายงานในรูปแบบที่ผู้บริหารอยากได้นั่นเองนะคะ รวบรวมหรือประมวลผลข้อมูลในอดีต สามารถนำมาวิเคราะห์หรือเปรียบเทียบซึ่งกันและกันได้นะคะ รวมถึงผลิตรายงานออกมาในรูปแบบของกระดาษหรือ PowerPoint หรือสิ่งที่ผู้บริหารอยากได้นั่นเองนะคะ ประเภทของรายงานคืออะไรนะคะ ประเภทของรายงานก็คือ 1 รายงานที่ออกตามตารางนะคะ คือการจัดทำขึ้นตามระยะเวลาที่กำหนดแน่นอนโดยสรุปผลการดำเนินงานตามช่วงเวลาที่ผ่านมา อันนี้เราเรียกว่ารายงานที่ออกตามตารางนะคะ อันที่ 2 รายงานที่ออกในกรณีพิเศษนะคะ ก็คือจัดทำขึ้นเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น หรือมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะออกรายงานพิเศษเฉพาะหน้าเพื่อแจ้งต่อผู้บริหารให้ทราบหรือผู้ที่เกี่ยวข้องให้ทราบ แล้วก็ทำการดำเนินงานแก้ไขซะนะคะ อันที่ 3 การรายงานออกตามความต้องการนะคะ ก็คือจัดทำขึ้นเมื่อตามความต้องการของผู้บริหาร จะแสดงเฉพาะข้อมูลที่ผู้บริหารต้องการเท่านั้นนะคะ อันที่ 3 รายงานที่ออกมาเพื่อพยากรณ์นะคะ ก็คือจัดทำขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลนั้นช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถตัดสินใจได้โดยอาศัยข้อมูลที่หัวหน้าแต่ละฝ่ายเนี่ยเสนอข้อมูลมานะคะ แล้วก็ทำมาเป็นสถิติเพื่อให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ด้วยนะคะ ต่อมาระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารระดับสูง ในบทนี้นะคะ เราจะพูดถึงระบบสารสนเทศที่ผู้บริหารระดับสูงเขาใช้กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารระดับสูง นะคะ ระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารระดับสูงก็คือเป็นระบบสารสนเทศนะคะที่สามารถ สนับสนุนการตัดสินใจในการทำงานของผู้บริหารระดับสูง โดยเฉพาะในเรื่องของความสำคัญต่อองค์กรนะคะหรือทิศทางในการดำเนินงานขององค์กรนะคะโดยการนำข้อมูลเข้าถึงสารสนเทศและรายงานต่างๆเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้งานด้วยนะคะรูปแบบของกราฟิกหน้าจอที่ง่ายต่อการใช้งานเรามองแบบนี้เรามองว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ย เขาไม่ได้มาใช้โปรแกรมที่มันยุ่งยากวุ่นวายซับซ้อนแต่ผู้บริหารระดับสูงจะมองแค่ตัวเลขกราฟที่เขาสามารถดูง่ายๆแล้วเขาก็เอาข้อมูลนี้ไปทำการตัดสินใจนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูผังการทำงานของผู้บริหารระดับสูงนะคะผังการทำงานของผู้บริหารระดับสูงจะเห็นได้ว่าผู้บริหารระดับสูงจะสนใจข้อมูลเล็กๆน้อยๆภายในองค์กรไหมไม่นะคะเขาก็ ส่วนมากเขาจะอาศัยแหล่งข้อมูลนะคะแหล่งข้อมูลเช่น ข้อมูลจากขบวนการดำเนินงาน นะคะข้อมูลจากภายในองค์กรแล้วก็ข้อมูลจากภายนอกผู้บริหารจะสนใจแค่ องค์กรขององค์กรตัวเองเนี่ยมีหน่วยงานทั้งหมดกี่หน่วย นะคะแล้วแต่ละหน่วยงานมีขบวนการทำงานยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จากภายในองค์กรเนี่ยแต่ละหน่วยงานสามารถทำงานร่วมกันได้ไหมนะคะรวมถึงผู้บริหารจะต้องมีวิสัยทัศน์การทำงานจากภายนอกไหมคะมีข้อมูลที่ผู้บริหารสนใจข้อมูลจากภายนอกส่วนมากเป็นอะไรบ้าง ที่ผู้บริหารระดับสูงสนใจ 1. คู่แข่ง 2. เศรษฐกิจ บ้านเมืองตอนนี้ เกิดผลกระทบไหมเกิดผลกระทบจากโควิดซึ่งโรคโควิดเรามองเห็นไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะธุรกิจของเขา ดำเนินธุรกิจไปแล้วมีผลกระทบไหมนะคะ ดูจาก อะไรล่ะ สภาพแวดล้อมนะคะ มันเกิดผลกระทบหรือเปล่าในการทำงานของเขานะคะอันนี้ เป็นลักษณะของแหล่งข้อมูลที่ผู้บริหารเนี่ยที่จะต้องเอามาสนใจแล้วมาวิเคราะห์หรือบริหารจัดการภายในองค์กรของตัวเองนะคะ ต่อมา ระบบสารสนเทศสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะคะคืออะไรเขาบอกว่า คือระบบสารสนเทศที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อ ให้ผู้บริหารระดับสูงใช้และให้สอดคล้องกับทักษะ ความสามารถของผู้บริหารในการใช้งานด้วยนะคะต้องมองอย่างนี้ว่าผู้บริหารเขาไม่ได้มาใช้ โปรแกรมยุ่งยากวุ่นวายเหมือนของเราใช่ไหมคะผู้บริหารอยากดูแค่อะไรตัวเลขรายรับรายจ่ายนะคะมีรายรับโอเคถ้ามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะโอเคไหมไม่นะคะอันนี้ก็คือเราก็ต้องออกแบบให้เหมาะสมกับ ผู้ใช้งานด้วยนะคะ ลักษณะเฉพาะของระบบนะคะ1ต้องสามารถใช้งานได้ง่ายนะคะผู้บริหารไม่จำเป็นต้องมีทักษะสูงจะเห็นได้ว่าผู้บริหารก็ ไม่อยาก ใช้งานโปรแกรมที่มันยุ่งยากวุ่นวายนะคะสนับสนุนการวางแผนกลยุทธ์ได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับปัญหาที่ มีโครงสร้างไม่แน่นอนนะคะหรือต้องการข้อมูลจากทั้งภายในและภายนอกองค์กรนะคะผู้บริหารเขาจะดู คู่แข่ง นะคะก็คือข้อมูลจากภายนอกข้อมูลจากภายใน องค์กรของเรามีกี่หน่วยงานนะคะแต่ละหน่วยงาน หน่วยงานไหนทำงานหนักสุดนะคะหน่วยงานไหนทำรายได้ให้กับองค์กรเขาก็จะสนใจเฉพาะข้อมูลตรงนั้นนะคะ มีการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบหลายๆรูปแบบเช่น เป็นกราฟเป็นตารางนะคะหรืออาจจะจำลองเป็น มัลติมีเดียเพื่อที่เป็นแอนิเมชันเพื่อที่ผู้บริหารสามารถดูแล้วก็สามารถสรุปเข้าใจง่ายนะคะมีการตอบสนองได้อย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ต่อมาหัวข้อถัดมาก็คือระบบสารสนเทศสำหรับสำนักงานนะคะ ระบบสารสนเทศสำนักงานคืออะไร นะคะก็คือเป็นลักษณะของการนำเอาเทคโนโลยีนี่แหละหรือเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะมาใช้ในการทำงานในสำนักงานเพื่อให้ได้อะไรเพื่อให้ได้สารสนเทศแล้วเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำการเสนอต่อผู้บริหารนะคะแล้วทำให้เกิด การทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์นะคะไม่เสี่ยงแล้วก็ไม่ให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดู โครงสร้างนะคะระบบสารสนเทศสำนักงาน ตามหน้าที่การทำงานนะคะจะประกอบไปด้วย ระบบจัดเก็บเอกสารระบบควบคุมการส่งผ่านข่าวสารระบบการประชุมทางไกลระบบสนับสนุนการดำเนินงานในสำนักงานนะคะจะเห็นได้ว่า ระบบสำนักงานจะเกี่ยวข้องกับพวกนี้ นะคะต้องมีการประชุมนะคะต้องมีการจัดเก็บข่าวสารที่ดีนะคะมีการทำงานที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูระบบจัดการเอกสารจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อันหนึ่งเลยก็คือการประมวลผลคำก็คือรูปแบบของการจัด รายงานการพิมพ์นะคะการออกอันที่2การออกแบบเอกสาร เช่น รูปแบบของการออกแบบเป็นตัวหนังสือ เป็นรูปภาพนะคะการผลิตเอกสารหลายๆชุดการอ่านสำเนาเวลาเราประชุมทีเราจะต้องมีการ จัดเก็บข้อมูลนะคะการเก็บรักษาจะต้องมีการเก็บรักษาแล้วก็มีการ backup ข้อมูลที่ ให้มีความปลอดภัยนะคะรวมถึงการประมวลผลรูปภาพนะคะระบบต้องมีการจัดเก็บรูปภาพหรือมีการจัดข้อมูลที่เป็นระเบียบระบบมากขึ้นนะคะ ระบบควบคุมและส่งผ่านข่าวสาร เทคโนโลยีที่เขาใช้เดี๋ยวนี้มีอะไรบ้าง เมื่อก่อนอาจจะมีแฟกซ์มีโทรศัพท์เดี๋ยวนี้แฟกซ์จำเป็นต้องใช้ไหมไม่จำเป็นส่งเป็นอะไรแทน รูปแบบอีเมลใช่ไหมคะ รูปแบบอีเมลจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะการประชุมเมื่อก่อนประชุมด้วยไปรษณีย์เสียงเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้ว ประชุมด้วยโปรแกรมต่างๆนะคะ Zoom นะคะหรืออาจจะใช้ Video Conference นะคะที่บริษัทเขาทำการพัฒนาระบบขึ้นมาแล้วก็มาใช้ ในการประชุมห้องใหญ่ๆนะคะ แต่ละจังหวัดแต่ละสาขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาประชุมที่เดียวกันนะคะสามารถประชุมแต่ละหน่วยงานของตัวเองนั้นได้เลยนะคะ ระบบประชุมทางไกลนะคะอาจจะเห็นมีทั้งภาพและเสียงได้ด้วยนะคะประชุมทางไกลโดยใช้เสียงนะคะการประชุมโดยใช้คอมพิวเตอร์โทรศัพท์ภายในนะคะการปฏิบัติงานผ่าน สื่อสารต่างๆนะคะที่เราใช้กัน ต่อมาระบบสนับสนุนการดำเนินงานในสำนักงานประกอบไปด้วย ชุดคำสั่ง ระบบจัด ระเบียบงานคอมพิวเตอร์ที่ช่วยในการออกแบบนะคะการนำเสนอ ประกอบภาพนะคะกระดานข่าวในสำนักงานอันนี้ที่เขาใช้สนับสนุนการนะคะ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ